ไม่ทัน ตอนนั้นน่ะยุ่งงานมากเลยตอนนั้นน่ะ งาน นวดยุ่งยุ่งแล้วก็ทั้งปลาทั้งนวดทั้งคนมาซื้อปลา มันทำค้างไม่ทันแล้วทำอย่างเงี้ย ขอไปทีไอ้ที่ว่าสายนั่นก็พังหมดเลย เพราะว่ามัน มันเยอะต้นมันแล้วก็มันแข็งแรง นะ ผสมสวนผสมกันหมดเลย มีหลายอย่างนะเนี่ยมีทั้งแตง ทั้งมะระ มีทั้งถั่วแปบมีทั้งถั่วพูพุ่นน่ะถั่วพูยิ่งงามพุ่นน่ะเต็มอยู่น่ะ ต้นมะอึกทำสวนผสานผสมผสาน พอได้กิน จะได้ตำอยู่ สงสัยพรุ่งนี้เก็บไปตำใหม่ละ สวยนะถั่วพูนะ มันจะต้องมีสายนะเนี่ย นะ ต้องเอานั่นมาใส่อีก ไปทำกินกับลาบกับก้อย แล้วก็ผักดอง โอ้นึกว่าจะไม่เกิดขึ้นเต็มหมดเลย อะไรวะเนี่ย นึกว่าจะไม่เกิด โอ้ยเทปุ๊กลงแตงไทย ต้องแกะออกตอนมันเริ่มโตกว่านี้ โอ้ไหนวะ ทันไหมเนี่ย ว่ามันจะไม่ขึ้น นึกว่ามันจะไม่ขึ้นแตงไทยอ่ะไม่ได้เอาเก็บเม็ดไปเลยเททีเดียวเลย เพราะไม่มีเวลาปลูกงั้นยุ่งงานนวดไงแช่น้ำไปก็ไปเทปุ้งเลย ขึ้นทุกเม็ดนะโอ้ยทุเรศ นะ ประกาศหัว ประกาศหัวแตงไทยขึ้นทุก ทุกอันเลย ทุกเม็ดนะ มันจะไม่ขึ้นจะได้ตำขาแล้วเนี่ย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดบ่อยๆก็ไม่ไหวเลย พี่ดา ดอกผู้เดียวสวนหน่อยๆต้นพริกก็พอได้กินผักกระซ้อมงามค่ะเขียวลึกดึง ใส่ก๋วยเตี๋ยวมื้ออื่น เพิ่งกินแล้วเขาเมื่อยยังบ่ได้ยังยังเฮ็ดสวนยังเพิ่งมาเลย